REVO Z Edition ชุดแต่งรอบคันรถบ้านปีเดียว สามหมื่น โล ฟรีดาวน์กับค่างวดผ่อนเริ่มต้น หกพัน ครับพี่น้อง ชมนะตัวนี้เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะซึ่งถ้าเปรียบกับรถสมัยเก่ามันก็จะเขาเรียกว่าตัวนี้มันถ้าถ้าเป็นชุดแต่งรอบคันของวีโก้เขาจะเรียกเป็น ที อาร์ ดี Sport
ครับ
แต่ว่า Revo เขาเรียกก็เป็นตัวอะไร พี่น้องใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะตัวนี้เป็นชุดแต่งของสเกิร์ตรอบคันล้อไม้ยางไม้เขานี่เป็นโต อาร์ อี สามสิบ ยางยีราฟสองห้าห้า อาร์ ห้าสิบแปดรถปียี่สิบเอ็ดเลขไม้สามหมื่นโลนะเกียร์หกสปีดนะจุงหน้าจอโคตรใหม่เลยนะใช้มือเดียวครับนะฟรีดาวน์ได้เลยออกรถศูนย์บาทกับค่าค่างวดปีแรกไม่ต้องสายอ่าไม่ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยผ่อนแค่หกพันโอ้โหชุดแต่งทรงสปอร์ตจากโรงงานนะล้อใหม่ยางใหม่นะซึ่งจากข้างล่างในเสียมจัดให้ฟรีดาวน์จัดได้ทุกอาชีพคือเก่ารับรถที่ศูนย์บาทไม่ต้องถึงต้องเสียใดๆทั้งสิ้นนะค่าจุงค่าจัดภาษีพรบนะทุกอย่างฟรีดาวน์หมดดิโคตรใหม่เลยรถรถไม่เคยบรรทุกของหนักด้วยนะนะโคตรหล่อหล่อแบบสปอร์ตนะเห็นไหมลายสติ๊กเกอร์จากศูนย์ด้วยนะเนี่ยโคตรสวยเลยไม่เฉียวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกาอย่างแน่นอนนะหัวนงหัวน็อตเดิมหมดครับทุกจุดเลยเม็ดอาร์คอ่าสติ๊กเกอร์เดิมหมดครับอาร์คตะเข็บเดิมจาก robot เขาเรียกว่าเดิมหมดจ้ะนะสวยป้ายแดงมือเดียวเลยนะ Z Edition สองพันยี่สิบเอ็ดนะจัดได้ทุกอาชีพมาเลยเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านทุกอาชีพจบศูนย์บาทอันนี้เครื่องชักได้นะมาอ่าโคตรใหม่เลยสามหมื่นโลแผ่นเพจปียี่สิบเอ็ดแท้ฝาโปรงไม่เคยถอดนะหม้อน้ำชมพูยังใหม่เลยนะห้องเครื่องนะยังขาวจั๊วะอยู่เลยผ่านการใส่งานมาหน่อยครับพี่น้องสามหมื่นโล สองจุดสี่ Z Edition โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะฟรีดาวน์นะปีแรกพี่น้อง เอฟ ซี เอาไปผ่อนคือเพียงแค่ หกพันเก้าร้อย บาท ปีที่สองผ่อน หนึ่งหมื่น ตลอดสัญญานะวิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไป วัยรุ่นแก้ว